สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผุดปริศนาใหม่เบิร์ดโผล่หลังไอจีแตงโมเคลื่อนไหวล่าสุดถูกปิดโพสต์แล้วก่อนหน้านี้อินสตาแกรมแมวของแตงโมมีการเคลื่อนไหวโพสต์ภาพแตงโมที่อยู่ในสระน้ำพร้อมเขียนข้อความระบุว่าว่ายน้ำเก่งจมน้ำได้ไงซึ่งหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวด้านชาวเน็ตก็แห่เข้ามาถล่มคอมเมนต์จวกยับอาทิทำไมต้องยุ่งกับโซเชียลของคนตายความเป็นส่วนตัวของใครใครก็รักก็หวงควรคิดเยอะๆนะคนที่โพสต์นี้ควรมีสำนึกน้อยอีกท่านบอกว่าไหนว่าบอกส่งโทรศัพท์คืนแม่แล้วจะมาอัพอะไรอีกถึงจะเข้ารหัสจากเครื่องอื่นก็ไม่ควรมายุ่งกับไอจีพี่เขาและเปลี่ยนไบโอกลับเป็นอันเดิมด้วยมาทำลายพื้นที่ความทรงจำของคนอื่นทำไมอะคุณก็เลวไม่ต่างจากพวกนั้นหรอกอีกท่านบอกว่าทำเฟซบุ๊กเขาปลิวไปแล้วไม่พอยังจะมาทำไอจีเขาปลิวอีกหรอมีสามัญสำนึกบ้างนะจะโพสต์จะลงอะไรไปลงในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองไม่ใช่มาโพสต์ในพื้นที่คนอื่นให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วยแล้วช่วยให้เกียรติญาติญาติเพื่อนๆเขาด้วยเขาคงอยากเห็นรูปเก่าๆโพสต์เก่าๆคุณโมเป็นความทรงจำเป็นต้นและพบว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นเบิร์ดแฟนแตงโมได้มีการเคลื่อนไหวด้วยการเข้ามากดถูกใจภาพดังกล่าวและพบว่าวันนี้อินสตาแกรมแมวของแตงโมได้ถูกปิดโพสต์ลงแล้วอย่างปริศนาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ